Noemt ie? Die ben ik al Zo bij die kop, zo ben ik maai. Today I maak ik... ...pork. Pork. Pork met... mustard. Mastaart. Mastaart. Kijk. Mastaart. O, je hoor ik het je. Pepper ือตก p มพกับเกลือเก็บเกลือกับพริกไทยเกลือกับพริกไทยววเก็บเกลือกับพริกไทยเกลือดาโซ่โซ่ดูเกลือเกลือพริกดูพริกไทยพริกไทย cook and what this เนยเนยค่ะมาดูวิธีทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ cook cook นี้เขามีพล s Ik ga weer rijden, voor je, voor je, hè. Ja. First. Zij kleur paai. Zeg maar. En dan moet ik want rood weer in hebben. Kleurpomp, wat is dat, waarom je, noem je, uh, When we hebben het over Kem en nu is kleur wat wat het means. Zij kleur long pij. Zij mm. so kleur long pij. Dat bedoel ik: put zo in hier. Zij kleur. Zij kleur long pij. Zij kleur long pij. Eeee. Sij priet thij long pij. Zij priet thij. Long pij. ลงไปกลับด้านครับกลับด้านครับใส่เคลือบว่ารู้สึกใส่เกลือลงไปอีกใส่เกลือลงไปอีกใส่คลิกไทยลงไปคลิกไทยไอนะแล้วเอา extra ดี but first ดีแล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเขาจะมาใส่มัสตาร์ดนะคะแต่ว่าเดี๋ยว คอคให้ดูเนยก่อน <Sure. S 1> ลุงฮันแกชอบใส่เนยเยอะคะ่ะเพื่อนเพื่อนๆไม่ต้องใส่เนย,ยาตามลุงฮันก็ได้นะคะนี่คือบรัดดีอ็อกเนี่ย คือฟอยเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้นะคะเพื่อนๆเ,เขาเอามาลง only for, only for เขาเอามาลงเฉยๆถ้าบ้านเราเราใส่จานแต่วิธีของลุงพันก็คือาเอาฟอยมาล้างเขาเอาฟอยมาลง,าาางถึงเวลาเขาก็จะทิ้งดูเขาใส่เนยนะคะใส่เนยเนี่ยเอจะใส่ได้ประมาณหกครั้งแต่แกจะใช้ครั้งเดียว zijn zo so of niet? ja. en nou, doen we do die? nee, nee, die zomaar, so of niet? ja, nee. pink. Take off. pink, luister maar naar mij. ik zei ja, oké. nou die. saai huh? mustard. zeg maar. hè? saai mustard. Zij mustard. long bij. long en dan glie er ook. น,นั่นเงไม่ดาลกในเดงกอ้ทุ่ในเด็โอเคขาบอกเขาจะกลับด้านใส่ทีกลับด้านกลับด้านอีกทีหนึง่งอทีนึงเมื่ออยู่ในกระทะครับ ที 1941, ่ม uh, well, so huh? okay, ีตาล็กน้องตาล็กดีหฮะผมผมจะทานกับกะหล่ำดอกครับพร้อมตัดกะหล่ำครับมันเด็กเลยฮะวัดเองโมดึงวัดออกมาคือช็อตเองโอเคเออ3นาทีเดี๋รอกันอกนิดหนึ่งนะครับแล้วสิ่งนี้คือเอจะต้มกะหล่ำดอกไว้ให้เขาแล้วนะคะเพื่อนๆต้มกะหล่ำดอกเสร็จแล้วก็เน่รอกันเอง ต้มกะล่ำดอกเสร็จแล้วเขาก็จะทานกะหล่ำดอกเดี๋ยวเขาจะเอากะล่ำดอกไปอุ่นแป๊บีาจะกินสตูว์บูเทบราอินส์แบบ้ถ้าพูดซักมั้ว่าเตอร์บเรานส ให้น้ำมันให้น้ำมันเหลืองก่อนครับลองก่อนครับหรือเนอยก็ได้หรือก็ได้หรือเนอยหรือเนอยก็ได้ก็ได้ครับครับ ีมาแล้วครับมไหผมผมเอาที่คีบ<ม>เอาที่คีบมาใช้ครับมาใช้กับใกล้มาใช้เอากลับด้านที่ทามัสตาร์เพื่อเพื่อนๆแล <Ink lugar. S 1> ้วเขาก็จะเอามัสตาร์ที่ทาสบายแอมโมสตาร์โหนักพูดตามคำนี้เร็วเขาก็จะเอามัสตาร์ไปใช้ขั้นเอาแบบ Kama kamasta, eten. Kama eten. Kamasta eten. Ja? Ja. Maar die ramen, die ramen wel kan, weg. ik laat niet. even leggen. ik je niet kan, Doe je het niet. Dus, wanneer Doe je niet kan, ik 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 moet wel vertalen als ik na moet zeggen, ik denk ik? Ja. Okay. Ik weet dat niet. Okay. Ja, ik weet dat. En, easy, I make, I do, do Dat bedoel ik, zeg ik. Ja, ja, ja. Nee, je hebt altijd je juiste tanden en hij heeft zo een pietje. Snap je? Nee. Kijk, look. Mooi, hè? Hé, wie hoort ervoor, hè? Zo, hij? สวยอร่อยมากมากอร่อยมากมากทำตามทำตามสูตรผมสูตรผมนะครับนะครับให้ปลาสุกครบในทำตามสูตรตามสูตรผมนะครับชุมพ่อน้าฉับเออเอนเด็กอมมือเลยเขียดสอนบางทีสอนแกก็เหนื่อยนะเพื่อนๆงงงิดงงนิดตัวเองเจ้าพูดแล้วไม่จัง

Zit naar de krap. En vuur is de crop op de side. Ja. Haai vuur. Beet. Beet. Al bij ja. Kijk hier. een mooi bruin. Zeg maar. Hmm. Nou. Na? Ah naman. Naman. Naam mannen. Naam mannen, ik ga eens naar de andere kant staan. Ik kan je daar bijna niet verstaan. Leum leum, wachaap. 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 Ah. wachaap. Leum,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  Boom. Yeah. <laughs> eh? yeah. yeah. Dat is wel zo, yeah? yeah. is wel zo. Dat is yeah. is wel zo. Maar ik probeer ja? Yeah. Dat is wel yeah, yeah. okay? okay. Dat yeah. no. <laughs> sure, is wat we doen steek of niet? Steek, ja, steek. Het is voor, hè? Oké. Klap dan, klap. Klap dan, klap. Maar ik niet zo. we Ah. Ja? Het is muster. Wat is die mij mij te muster? is, was die mij de Ja, natuurlijk. Ik heb het ook. Nou, ik wil er een beetje een zakje op. Nou, ik wil er een beetje een klein beetje een klein beetje een beetje een een

Fijn hé, อีกสิอไรสุดท้าะสุดท้ายอะไรดทอีกห้านาทีครับอีกว่าอีกห้าอีกห้านาทีครับนาทีครับอืออห้านาทีครับ Ik heb hem niet kijken. Nog een keer? Ik heb niet kijken. Ja. Dit zwart is de mosterd hè? Ja? Nee, maar kijk haar maar kijken. Kijk nee, haar maar kijken. Ik kijk open mij. Ik kijk open mij. Nou, nou is je eigenlijk al klaar. Dan wacht je even. Hè? เาบอกว่าเสร็จแล้วแต่ที่มันดำดำนี่คือมัสตาร์ดนะคะเพื่อนเพื่อนมัสตาร์ดเนี่ยมันมัสตาร์ดว่าที่มีสีฟ้ามัสตาร์ดมันจะมันถ้ามันโดนอย่นี้แล้วมันก็จะออกเป็นสีดำๆนั่กฝรั่งเรากินกันอย่างนี้นะคะเพื่อนเพื่อนแต่ถ้าเพื่อนเพื่อนใช้ไฟอ่ะก็ใช้ไฟอ่อนนะตอนแรกตรงนั้นก็ใช้ไฟแรงเพราะว่าเขาเคยแบบว่าเขาทําแบบนี้เราเราก็จะทําแบบวิธีของเราอะไรนี้มันก็ครบ คลวิธีคนลว okay. okay. ิธีทำอะไรเนี่ยคะโอเคกห็นแล้วครับใช่แล้วครับใช่แล้วครับง่ายๆครับง่ายนัอยาค่ออารอฟักนดูเรา

ดีด้วยอเคแม่ดูเรงโผล่เลยอ๋อเอาน้ำนี้เป็นราดในผักในน้ำผักของเขาอ่ะผมผมทำน้ำนี้ทำน้ำนี้เป็นราดในผักกระลาดในผักของผมครับกลงพงครับเกินกระป๋ากินคนเดียวเลยนะกินกับปลากินคนเดียวเลยนะกินคนเจริญมาเออกินคนเจริญมา ไอ้ไม่กินกัน่ยูนะกินกันอยูนนะลานะไไม่กินันอยูนะโอเคอันกินไม่เต็มโอเคมี่ห้ักเดี๋ยวเฟลล์มาพักกันนี่ตามตามพ่อเลยนี่เอาไปใส่อะไรใส่อเไปโอเค

โอเคล้างเสร็จแล้วครับล้างเสร็จแล้วครับหนึ่ีเอ็มเดอไว้ได้ไหมมุ้งมิ <h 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 ้งเชียบบอฟเอนเซกออชลิฟมุ้งมิ้งเชียบดันดีดอัมตัวคลิปย่าหน้าตาด้านหลังขอบคุณครับขอบคุณครับเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล่นมากครับอย่าลืมอ่าลืมกดติดตามกดติดตามครัวแดนหันสา กดนอันซ่าบายลุงฮันบายลุงฮันส์และซับสไคร์รับซับสไคร์ด้วยนะครับด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปทานกันครับไปแล้วครับเพื่อนๆเฉลิมเตลเราเฉลิมเตลเราครัวลุงฮันไปเลยนะบายบายเดี๋ยวไปต่อนทานกัน โอ้ยไม่ทาน,นะอาหารแบบนี้เอมไม่ชินให้แกทานคนเดียวคะปอู้สัสดีไปแล้วนะบายบาย